นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยร่วมแสดงความเห็นถึงความสำคัญของ Digital Transformation และการศึกษาไทยในงานเวทีตอบข้อซักถามมุมมองของภาคธุรกิจต่อนโยบายการขับเคลื่อนประเทศที่จัดขึ้นโดยหอการค้า และร่วมกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยครับ
นายสุภชัยเจียรวนนท์ประธานสภาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งประเทศไทยขึ้นกล่าวในหัวข้อ Digital Transformation และการศึกษาไทยในงานเวทีตอบข้อซักถามมุมมองของภาคธุรกิจต่อนโยบายการขับเคลื่อนประเทศโดยนายสุภชัยเจียรวนนท์ระบุว่าไทยควรให้ความสำคัญในการเร่งปลดล็อกศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ซึ่งต้องเริ่มจากการปฏิรูปการศึกษาในกลุ่มเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นพลังสำคัญในการเปลี่ยนอนาคตของประเทศนอกจากนี้วิทยาการด้านเทคโนโลยีดิจิทัลควรเป็นหนึ่งในวิชาหลักของระบบการศึกษาและควรให้ความสำคัญต่อการสร้างโครงสร้างพื้นฐานทุกคนสามารถเข้าถึงวิทยาการวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผลักดันไทยสู่เทคโนโลยีฮับซึ่งจะทำให้ไทยเติบโตก้าวหน้าและแก้ปัญหาสี่ความท้าทายของโลกได้
เราอยากจะเปลี่ยนอนาคตของประเทศ นะครับเราก็จะต้องเปลี่ยนที่ เยาวชนของเรานะครับเพราะว่าเขาคือคนที่จะเปลี่ยนอนาคตของประเทศระบบการศึกษาของเรานะครับจะต้องเปลี่ยนจาก สองจุดศูนย์ ไปเป็น สี่จุดศูนย์ หรือว่าเราเรียกว่า ห้าจุดศูนย์ เนี่ยเด็กเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ วิทยาการและวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ย เหล่านี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดทำไมถึงไม่เข้าไปเป็นวิชาหลักในระบบการศึกษา
งานนี้จัดขึ้นโดยหอการค้าไทยร่วมกับมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยโดยมีนายสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนายกสภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานเพื่อเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงการทำงานของภาคเอกชนภาครัฐและประชาชนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ภายในงานได้เชิญนักธุรกิจจากตัวแทนหอการค้าไทยในกลุ่มต่างๆร่วมแสดงความเห็นในประเด็นเศรษฐกิจที่ภาคเอกชนอยากเห็นในสิบประเด็นอาทิเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันการค้าระหว่างประเทศการพัฒนาแรงงานไทยส่งเสริมภาคธุรกิจเกษตรอาหารและ บี ซี จี แอนด์ อี เอส จี นำนวัตกรรมเข้ามาพัฒนาภาคการเกษตรและส่งเสริมภาคธุรกิจท่องเที่ยวและบริการสร้างภาพลักษณ์ไทยให้ชัดเจนโดยได้เชิญผู้นำพรรคการเมืองเข้ารับฟังความเห็นและแสดงมุมมองทั้งนี้หอการค้าไทยได้สรุปมาตรการและนโยบายสำคัญเป็นสมุดปกขาวมอบแก่พรรคการเมืองที่เข้าร่วมเพื่อเป็นแนวทางในการจัดทำมาตรการและนโยบายที่สอดคล้องกับความต้องการของภาคเอกชนผนึกกำลังขับเคลื่อนไทยสู่การแข่งขันในระดับโลก
มาต่อเนื่องที่เรื่องของภาคการเกษตรกันบ้างนะคะ
ครับ
เรื่องของการปลูกสละนะคะ ซึ่งเกษตรกรชาว